อสูรพลิกฟ้า อาทิตย์หน้าเหลือแค่อังคารกับพุธนี่ เพชรวิชาเทพหมาป่าสวรรค์ ช่างเป็นเด็กที่โอหังไม่รู้จักประมาณตนซะจริง ฮะอะไรกันนะสามารถจัดการกระบวนท่าได้ภายในฝ่ามือเดียวเลยงั้นเหรอ นี่เจ้าตกใจอะไรกันน่ะ คนที่เจ้ากำลังสู้อยู่ด้วยนี่น่ะ เป็นถึงผู้ที่อยู่ในระดับปราณชั้นจักรพรรดิขั้นที่ 6 เลยนะ คนที่จะต้องตกใจน่ะคนจะเป็นตาแก่นั่นตาหากล่ะที่จัดการกับเจ้าไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วข้าควรจะทำยังไงดีล่ะ ถามมาได้ก็วิ่งสิยะ ยังจะยืนเมื่ออยู่อีก ก็ได้หนีก็หนี อ้าวอะไรของมันนึกจะหนีก็หนีไปซะงั้นหน่อยไอเด็กเวรคิดจะหนีงั้นเหรอ ฝากไว้ก่อนเถอะสำนักเทพหงสา นี่แขนที่เจ้าทำเอาไว้ข้าจะกลับมาเอาคืนแน่ ระวังตัวด้วยหยุนเช่อตาแก่นั่นกำลังไล่ตามเจ้ามาจนจะถึงตัวเจ้าแล้วนะ อะไรนะ รวดเร็วอะไรขนาดนั้นกันเคล็ดวิชาบาทากระจกเงาสายฟ้าขั้นสุดยอด นี่ไอ้เจ้าเด็กนั่นฝึกเคล็ดวิชาบาทากระจกเงาสายฟ้าจะถึงขั้นสุดยอดแล้วงั้นเหรอเนี่ยแต่ก็ช่างเถอะต่อให้เจ้าเร็วมากแค่ไหนคิดอย่างนั้นเหรอว่าเจ้าจะหนีเคล็ดวิชาหอกเพลิงเทพหงสาจากข้าได้นะ นี่ตายซะ บ้านะเคล็ดวิชานั่นมีพลังทำลายล้างที่แม้แต่ผู้ที่มีระดับพลังปราณขั้นทรราชยังไม่อาจต่อกรได้เลยนี่นะ เพื่อที่จะจับข้าให้ได้ ถึงกับใช้เคล็ดวิชานี้เลยงั้นเหรอ ได้ ในเมื่อไม่มีทางให้หลบ ก็มีแต่ต้องรับมันตรงๆเท่านั้นแหละนะผนึกเมฆาผนึกตะวัน ฮะไม่ดีแล้วอ้า <laughs> เป็นยังไงบ้างล่ะโดนกระบวนท่านี้ของข้าเข้าไปอีกเพียงแค่3 ลมหายใจเจ้าก็ไม่รอดแล้วทีนี้ก่อนตายเจ้าได้รู้ซึ้งแล้วหรือยังล่ะว่าการที่เจ้าคิดมาแหยมกับสำนักเทพหงสาแบบนี้นะเจ้าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะก็ เคล็ดวิชาบาทากระจกเงาสายฟ้าขั้นสุดยอด อะไรกันนี่เจ้าเด็กนั่นยังเหลือเรี่ยวแรงพอที่จะใช้เคล็ดวิชาได้อยู่อีกเหรอเนี่ยแต่ว่าโดนเข้าไปเต็มๆแบบนั้นแล้วเจ้าคงหนีไปไหนได้ไม่ไกลหรอกนะ15 นาทีต่อมา ตาแก่เฟิงเทียนเว่ยผู้นั้นคงจะคิดไม่ถึงแน่ๆที่เจ้าสามารถหนีรอดพ้นจากสถานการณ์ในตอนนั้นออกมาได้นะด้วยเส้นลมปราณปีศาจและผู้สืบทอดแห่งสายเลือดเทพมังกรบรรพกาลเคล็ดวิชานั่นน่ะคงไม่ขนามือเจ้าเท่าไหร่หรอกใช่ไหมหยุนเช่อ มันก็จริงอยู่แหละนะ แต่ว่าแผลนี่น่ะมันก็เจ็บไม่ใช่เล่นเลยจริงๆ จะว่าไปแล้วจัสมินเจ้าคิดว่ายังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าข้าคิดที่จะทำลายสำนักเทพหงสาทั้งสำนักให้หมดโดยไม่เหลือชิ้นดีเลยนะ มันก็ดูเข้ากับ character ร้ายๆอย่างเจ้าดีเหมือนกันแหละนะ ทำไงได้ล่ะในเมื่อข้าเสนอข้อตกลงให้กับพวกมันไปตั้งหลายครั้งหลายหนแต่พวกมันกลับเลือกที่จะบีบบังคับและทำทุกวิถีทางเพื่อให้ข้าตายในเมื่อพวกมันเลือกแบบนั้นแล้วข้าก็จะทำกับพวกมันแบบนั้นเช่นเดียวกันแต่ว่านะพูดน่ะมันง่ายแต่เจ้าลืมไปแล้วหรือยังไงว่าสำนักเทพหงสานั่นน่ะยังมีเฟิงเทียนเว่ยที่คอยคุ้มกะลาหัวพวกมันอยู่แบบนี้แล้วเจ้าจะจัดการกับตาแก่นั่นยังไงดีล่ะเจ้าลืมไปแล้วหรือยังไงว่าข้ายังมีเคล็ดวิชาประจำตระกูลจากทวีปปีศาจที่สามารถสร้างร่างปลอมและจำลองได้แม้กระทั่งเส้นลมปราณขึ้นมาได้นะจะอะไรก็ช่างเถอะยังไงซะเจ้าเองก็ระวังตัวด้วยก็แล้วกัน เจ้าหนูเจ้านี่มันช่างรวดเร็วจริงๆแต่ว่านะต่อให้เร็วแค่ไหนเจ้าก็ไม่มีทางหนีพ้นเงื้อมือของข้าไปได้หรอก ฝ่าบาทขออย่าได้ทรงเป็นกังวลไปเลยพะยะค่ะคราวนี้นะไอ้เจ้าหยุนเชอมันจะต้องตายอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องการบุกโจมตีอาณาจักรวายุครามที่กำลังจะสานต่อในอนาคตนั่นนะเรื่องนี้ปล่อยให้กระหม่อมได้จัดการเองเถอะพะยะค่ะ ไอ้พวกอาณาจักรวายุครามพวกนั้นมันจะต้องชดใช้ในการตายของท่านเทียนอยู่ครั้งนี้อ๋อเดี๋ยวก่อนนะทำไมจู่ๆข้าถึงได้รู้สึกร้อนๆขึ้นมากันล่ะวันนี้แอร์เสียหรือยังไงนั่นสิพะยะค่ะฝ่าบาทกระหม่อมเองก็รู้สึกร้อนๆเหมือนกันพะยะค่ะหรือเป็นเพราะว่ากระหม่อมหัวร้อนกันนี่หัวร้อนบ้าอะไรนี่มันไม่ใช่แล้วรีบออกไปดูข้างนอกก่อนเร็วเข้า สวัสดีทุกท่านก็อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้แหละนะสิ่งที่ข้ากำลังทำอยู่ก็คือการลบล้างสำนักของพวกเจ้าให้หายไปจากทวีปปราณฟ้านี่ยังไงล่ะหน่อยไอเด็กเวนใกล้จะตายอยู่แล้วยังจะมาพูดจาปากหมาอีกวันนี้แหละข้าผู้นี้จะจัดการกับเจ้าเอง ไม่หนีแต่เข้ามาตรงๆแบบนั้นเลยงั้นเหรอดีในเมื่อเจ้าอยากจะสู้นักล่ะก็ข้าก็จะแสดงให้เจ้าได้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของข้าเองเคล็ดวิชาเพลิงเทพอีกาทองคำผลาญโลกา คิดงั้นเหรอว่าเจ้าจะ ร้อนร้อนนี่มันไปได้ยังไงกัน เพียงแค่กระบวนท่าเดียวสามารถจัดการกับผู้ที่อยู่ในระดับปราณชั้นทรราชได้อย่างนั้นเหรอนี่เจ้านั่นมันคือปีศาจหรือยังไงกัน นี่พวกเจ้ามัวยืนเบ้อทำอะไรกันอยู่รีบไปโทรหาท่านพ่อของข้าให้กลับมาที่นี่เร็วเข้ารีบไปตามกลับมางั้นเหรอไอ้ตาแก่นั่นน่ะถูกกลของข้าหลอกจนวิ่งออกห่างจากอาณาจักรเทพหงสานี่ไปไกลถึง800ไมล์เรียบร้อยแล้วกว่าตาแก่นั่นจะกลับมาถึงที่นี่ป่านนั้นน่ะข้าก็คงเผาพวกเจ้าทุกคนที่นี่จนวอดวายกันไปหมดแล้วล่ะนะ ทีนี้ก็ขอข้าพูดบ้างก็แล้วกันเฟิงหงคง นี่แหละคือสิ่งที่เจ้าต้องชดใช้เมื่อคิดจะตั้งตนเป็นปรปักษ์กับอาณาจักรวายุครามของข้าเพลิงเทพอีกาทองคำจงเผาผลาญทุกสรรพสิ่งให้มอดไหม้ไปเลย ช่วยข้าด้วยไฟมีแต่ไฟเต็มไปหมดเลย สมาคมการค้าเดือนดับ เป็นอย่างนี้เองเหรอเนี่ย ทีแรกก็จัดการกับผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสองก่อน แล้วจากนั้นก็ล่อลวงให้ผู้อาวุโสเฟิงออกไปจากเมือง เพื่อที่จะได้กลับมาจัดการกับสำนักเทพหงสาจนมอดไหม้เป็นจุนไม่มีชิ้นดี เด็กคนนี้ถือได้ว่าเป็นคนที่มีนิสัยโหดเหี้ยมป่าเถื่อนที่หาได้ยากยิ่งในยุทธจักรนัก ใต้เท้าเป็นแบบนี้แล้วพวกเราควรจะเอายังไงกันต่อดีขอรับ พวกเราควรจะยื่นมือเข้าช่วยอาณาจักรเทพหงสาดีหรือเปล่า เหลวไหลสิ้นดี การยื่นมือเข้าไปช่วยอาณาจักรเทพหงสาในตอนนี้นะไม่ต่างอะไรไปจากการตั้งตนเป็นศัตรูกับหยุนเช่อชัดๆ เจ้าคิดอย่างนั้นเหรอว่าหลังจากที่เรายื่นมือเข้าไปช่วยแล้ว สมาคมการค้าของพวกเราจะอยู่รอดปลอดภัยได้นะ แต่ว่าท่านผู้อาวุโสจือเจ้าเด็กหยุนเช่อนั่นถึงขั้นเผาอาณาจักรเทพหงสาจนกลายเป็นทะเลเพลิงเลยนะขอรับ แบบนี้นะมันไร้ซึ่งมนุษยธรรมสิ้นดีนะขอรับ เฮ้ยก็ได้ก็ได้ข้ายอมรับจากใจจริงเลยละว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนะตอนนี้นะทำให้ข้ารู้สึกกลัวและเป็นกังวลขึ้นมานิดหน่อย เอาเป็นว่าเจ้าจงไปเตรียมการติดตั้งมหาค่ายกลป้องกันให้ข้าก็แล้วกัน มหาค่ายกลป้องกันงั้นเหรอขอรับ ด้วยทะเลเพลิงที่หยุนเช่อสร้างขึ้นในตอนนี้นะสามารถเผาผลาญและทำลายได้แม้กระทั่งผู้ที่อยู่ในระดับชั้นปราณจักรพรรดิเลยทีเดียว แน่นอนว่าข้าและเจ้าเองก็ไม่อาจต้านทานพลังของมันได้อย่างแน่นอน มีเพียงมหาค่ายกลป้องกันนี้เท่านั้นที่จะสามารถช่วยพวกเราได้ แม้ว่าค่ายกลนี้จะไม่ได้ถูกใช้งานมานานกว่า 1,000 ปีแล้วก็ตาม แต่นี่ก็ถือว่าเป็นทางเดียวเท่านั้นที่เราจะทำได้ข้าทราบแล้วข้าจะรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยขอรับ ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเอาไม่อยู่ซะแล้ว เห็นทีเราเองจะต้องเรียกไปเตือนสีอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์หมู่บ้านกระบี่เดชาสวรรค์และสำนักสุริยันจันทราบ้างแล้ว อาณาจักรเทพหงสาที่ด้านหน้าพระราชวัง หยุนเช่อเจ้ามันไม่มีความเป็นมนุษย์ เจ้ากล้าทำกับอาณาจักรของข้าแบบนี้ อย่าหวังเลยว่าเจ้าจะรอดพ้นไปได้ อย่างนั้นเหรอ ข้ามันไม่มีความเป็นมนุษย์อย่างนั้นสินะ แล้วสิ่งที่เจ้าทำกับพ่อของภรรยาของข้าล่ะ จะว่ายังไง เจ้าลอบฆ่าเขาอย่างลับหลัง แถมยังฆ่าคนในอาณาจักรของข้าไปอีกนับหมื่นนับแสน แบบนี้น่ะเหรอ คือสิ่งที่มนุษย์อย่างเจ้าเขาทำกันน่ะ จงตายซะใครก็ได้ รีบจัดการมันเร็วเข้า เอายังไงก็ดีล่ะ นั่นสิ ใครจะเป็นคิวแรกอะข้าว่าข้าไม่ไหวแน่ๆนี่หยุดเบอร์ทำอะไรกันอยู่ จะใครก่อนใครหลังก็ได้ รีบเข้าไปจัดการมันก่อนเร็วเข้า ทราบแล้วพะยะค่ะ ไอ้หนูเจ้าอย่าคิดเลยว่าเจ้าจะเหิมเกริมกับอาณาจักรของพวกข้าไปได้มากกว่านี้นะ ใช่แล้วต่อให้วันนี้ข้าต้องตาย ก็ขอให้ข้าได้ฉีกกระชากเจ้าไปชิ้นๆด้วย พูดมาได้ไม่อายปะ ความแข็งแกร่งของพวกเจ้านะยังเทียบกับข้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำ จัดการมันเลย เพลิงเทพอีกาทองคำ นี่พวกเขาถูกจัดการกันหมดเลยอย่างนั้นเหรอแต่ยังไงกันนี่มันไปมาได้ยังไง จบตรงนี้ละพวกเจ้าทั้งหมดจงตายซะหยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้เจ้าหยุนเชอเจ้าต้องการอะไรจากพวกเรากันแน่จงพูดออกมามาถึงที่นี่ได้เร็วกว่าที่ข้าคิดไว้นิดนึงเลยล่ะนะ แต่ว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อที่จะมาถามงั้นสินะว่าข้าต้องการอะไรแต่ว่าข้าเองก็เกรงว่าเจ้าคงจะตอบรับข้อเสนอของข้าไม่ได้อยู่ดีนะสิท่านพ่ออย่าไปยอมมันนะพะยะค่ะเจ้าเด็กนี่นะมันต้องการให้พวกเราถอนกองกำลังของพวกเราออกจากอาณาจักรของมันพร้อมกับชดใช้ค่าเสียหายเป็นผลึกหินปราณม่วงนับหลัก10 ล้านร้อยล้านนอกจากนี้ยังให้พวกเราเขียนคำขอโทษกับอาณาจักรของมันไว้ที่หน้าประตูเมืองอีกเป็น10 ปีไม่เพียงเท่านั้นมันยังจะเอาดินแดนของอาณาจักรเราไปส่วนหนึ่งแถมยังจะให้ลูกชายของข้าไปเป็นเชลยที่เมืองของมันอีกด้วย หยุนเชอข้อเสนอของเจ้ามันจะไม่มากเกินไปหน่อยหรือยังไงอะไรกันใครบอกว่าข้าต้องการข้อเสนอแบบนั้นกันนะข้าบอกไปแล้วไงว่าข้อเสนอของเมื่อวานกับวันนี้นะมันไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าข้าจะขอทวนข้อเสนอของวันนี้ให้เจ้าฟังก็แล้วกันนะ ข้อแรกถอนกำลังทั้งหมดของพวกเจ้าออกจากอาณาจักรของข้า ข้อ 2 ชดใช้ค่าเสียหายมาทั้งหมด50 ล้านผลึกหินปราณม่วง ข้อที่ 3 แขวนป้ายขอโทษต่ออาณาจักรวายุครามไว้ที่หน้าประตูเมืองของพวกเจ้าเป็นเวลาอย่างน้อย100 ปีซะ ข้อที่ 4 ส่งตัวเฟิงซีหมิงมารับใช้เป็นเชลยที่อาณาจักรของข้าเป็นเวลากว่า50 ปี และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายพวกเจ้าต้องยกเมืองชื่อจงและเมืองซื่อฟางมาให้กับอาณาจักรของข้าซะหน่อยมันขึ้นดอกเบี้ยทุกวันหยุนเชอจะฝันไปเถอะนี่แน่ตบให้หน้าอยู่เลย ไอ้ลูกโง่แกทำให้ฉันดูแย่เจ้ารู้หรือเปล่าว่าพลังของเด็กนี่นะทำให้ข้าถึงกับหวั่นไหวพาใจเกเรเอ้ยไม่ใช่สิพลังของเจ้าเด็กนี่นะทำให้ข้ารู้สึกหวั่นไหวและสั่นกลัวฉะนั้นแล้วตอนนี้นะเจ้าจงหุบปากซะให้ข้าต่อรองเองเข้าใจไหมอะไรกันนี่แม้แต่ท่านพ่อเองก็ยังสั่นกลัวกับมันเลยเหรอเนี่ยหยุนเชอข้าขอต่อรองข้าขอเป็นข้อเสนอของเมื่อวานนี้จะได้หรือเปล่าล่ะฮะท่านผู้อาวุโส เมื่อวานกับวันนี้นะมันไม่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าท่านปฏิเสธข้อเสนอนี่กับข้าอีกครั้งแล้วล่ะก็ข้าเองก็คงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วล่ะนะ ในเมื่อข้ายอมถอยให้เจ้าหนึ่งก้าวแต่เจ้ากลับไม่คิดที่จะถอยบ้างเลยถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไม่มีอะไรให้ต้องพูดคุยกันอีกอย่าลืมซะล่ะว่าถ้าหากว่าข้าเรียกท่านเทพหงสาออกมาแล้วล่ะก็เจ้าจะไม่มีโอกาสได้ต่อรองเช่นนี้อีกคิดจะหลอกข้าอย่างนั้นเหรอเสียใจด้วยนะข้าไม่กลัวคำขู่ของเจ้าหรอกนะจงมอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านไปซะย่า ท่านพ่อข้ากลัว โอ้โหไม่ต้องกลัวนะข้าอยู่นี่แล้วนะลูก ให้ตายเถอะสวรรค์ตรงนั้นมันอะไรกันน่ะเนี่ยเจ้าหยุนเชิดนั่นมันคิดจะเผาพวกเราทุกคนทั้งหมดที่นี่เลยอย่างนั้นเหรอ หยุนเชิดเจ้ากล้าดียังไงกัน